สวัสดีสาวกเรือใบสีฟ้าทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Manchester City Fan อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง กดไลค์เพื่ออัปเดตข่าวสาร และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวสารฟุตบอลของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ยอดทีมแห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรก ขาดแรงกระตุ้นเป๊ปกัวดิโอลายอมรับแมนซิตี้ผ่อนเครื่องทำแพ้เบรนท์ฟอร์ด เป๊ปกัวดิโอลากุนซือแมนซิตี้ระบุว่านักเตะไม่มีแรงจูงใจให้เล่นมากพอ หลังได้แชมป์พรีเมียร์ลีกไปแล้ว จึงบุกมาแพ้เบรนท์ฟอร์ดอย่างน่าเสียดาย 1-0 ในเกมส่งท้ายซีซั่นเมื่อวันอาทิตย์ที่ 28 พฤษภาคมแมนซิตี้ไม่ชนะใน 2 เกมหลังเนื่องจากพวกเขาป้องกันแชมป์ลีกเมืองผู้ดีได้เรียบร้อยแล้ว โดยก่อนหน้านี้ทีมเรือใบสีฟ้าบุกไปโดนไบรตันตีเสมอ 1-1 และล่าสุดแพ้ให้กับเบรนท์ฟอร์ดจากประตูโทนช่วง 5 นาทีสุดท้ายของอีธานพินน็อกโดยหลังจบเกมการแข่งขันเป๊ปกัวดิโอลาได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่า เราจบภารกิจในพรีเมียร์ลีกไปแล้ว มันเป็นเรื่องปกติหลังจากคุณได้แชมป์ไปแล้ว นักเตะทำได้ดีกับทีมชั้นยอด มันยากในเกมกับทีมที่ดีอย่างเบรนท์ฟอร์ดและผมต้องยินดีกับพวกเขาที่ชนะ มันไม่ง่ายเลยที่เราเปลี่ยนผู้เล่น 7 ราย แต่สิ่งที่สำคัญสำหรับผมคือเราต้องไม่แพ้ มันไม่ควรเกิดขึ้น แต่ผมไม่คิดว่ามันจะกระทบต่อความเชื่อมั่นของทีม มันจะต่างไปจากนี้แน่หากเราต้องการแต้มเพื่อคว้าแชมป์ นักเตะจำเป็นต้องได้พักและชาร์จแบตเตอรี่ในอีก 2 เกมสำคัญ กัวดิโอล่าหมายถึงนัดชิงชนะเลิศ FA คัพกับแมนยูไนเต็ดและเกมแชมเปี้ยนลีกกับอินเตอร์มิลาน ขณะเดียวกันเป๊ปกัวดิโอล่ายังเผยได้ว่าต้องลุ้นความฟิตของ 4 สตาร์ที่ไม่มีส่วนร่วมในเกมบุกมาพ่ายเบรนท์ฟอร์ดว่าจะสามารถลงเล่นกับผีแดงที่เวมบลีย์ได้หรือไม่ ไม่ว่าจะเป็นเควินเดบรอยน์ แจ็คกิลลิต มานูเอล อาคันจี และรูเบน ดีอาส โดยกัวดิโอล่าได้กล่าวเพิ่มเติมเอาไว้ว่า เรามีนักเตะ 4 หรือ 5 รายที่เจ็บนิดหน่อย พวกเขาไม่ฟิต พวกเขาเหนื่อยล้า มันไม่ใช่ปัญหาใหญ่ ผมคิดว่าพวกเขาจะพร้อม แต่กับไคลวอลเกอร์ผมให้เขาพักไม่ได้ เพราะผมไม่มีตัวสำรองเหลือมากพอ ตอนนี้เราต้องมีพละกำลังสำหรับเกมกับยูไนเต็ดและนัดชิงแชมเปี้ยนลีก ผมไม่รู้ว่าพวกเขาจะกลับมาได้หรือเปล่า เราจะซ้อมในวันพุธหรืออาจมีการฟื้นร่างกายกันในวันพรุ่งนี้ ผมยังไม่รู้ เป๊ปกัวดิโอล่ากล่าว มากันที่ประเด็นข่าวต่อมา ฮาแลนด์กวาด 4 รางวัล DKR เหนียวสุด บทสรุปพรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2022 ถึง 2023 แมนเชสเตอร์ซิตี้ยังคงแข็งแกร่งสมเป็นทีมอันดับหนึ่งของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ แม้ว่าในช่วงต้นฤดูกาลฟอร์มจะระกระท่อนกระแท่น แต่หลังจากปรับจูนเครื่องจนทุกอย่างลงตัวแล้ว ทัพเรือใบสีฟ้าก็จัดการกางใบแล่นฉิวพุ่งแรงแซงหน้าอาร์เซนอลในช่วงโค้งสุดท้ายผงาดคว้าแชมป์ลีกไปครองอย่างยิ่งใหญ่สำหรับทีมของกุนซือเป๊ปกัวดิโอล่าคว้าแชมป์ลีกสูงสุดเมืองผู้ดีสมัยที่ 3 ติดต่อกัน และเป็นสมัยที่ 5 จาก 6 ฤดูกาลหลังสุด ขณะที่อาร์เซนอลต้องบอกว่าน่าผิดหวังสุดๆ เพราะพวกเขาโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงมาตลอด และครองตำแหน่งจ่าฝูงถึง 93% ของซีซั่น แต่พวกเขาดันมาฟอร์มหลุดในช่วงสำคัญทำให้โดนแมนซิตี้เร่งเครื่องแซงหน้า ขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยุคใหม่ภายใต้การคุมบังเหียนของเอริกเทนฮากต้องบอกว่าสามารถลบคำปรามาสของบรรดาเกจิลูกหนังได้สำเร็จ เมื่อพวกเขาจบอันดับ 3 ได้อย่างสุดยอดทั้งๆที่เปิดตัวไม่สวยแพ้ 2 เกมติดต่อกัน แต่สุดท้ายบรรลุเป้าหมายเข้าป้ายคว้าโควต้ากลับไปเล่นศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้สำเร็จ ในส่วนของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดถือเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่สำหรับสาวกเดอะแม็กพายเมื่อพวกเขาสามารถฉีกความยิ่งใหญ่ของเหล่าทีม top six ในลีกก้าวขึ้นมาเป็นยอด top four ได้อย่างยิ่งใหญ่ และหวนกลับไปลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในรอบ 2 ทศวรรษเลยทีเดียว ที่น่าผิดหวังคงหนีไม่พ้นลิเวอร์พูลเนื่องจากพวกเขาถือเป็นขาประจำแชมเปี้ยนลีกมาตลอด 7 ซีซั่นที่ผ่านมา โดยฤดูกาลนี้หงแดงเริ่มต้นได้อย่างย่ำแย่ ฟอร์มขาดความสม่ำเสมอ และกว่าจะตั้งสติได้ก็ช่วงท้ายฤดูกาลซึ่งก็ไม่ทันซะแล้วทำให้พวกเขาจบที่อันดับที่ 5 ไปเล่นศึกยูฟ่ายูโรปาลีกไปโดยปริยายด้านสโมสรที่ต้องบอกว่าร้อนแรงเหลือเกินอย่างไบรตันโฮฟอัลเบียนซึ่งถือว่าเซอร์ไพรส์สุดๆ เมื่อพวกเขาต่อกรกับพวกทีมใหญ่ได้อย่างสนุก โดยสามารถจบอันดับ 6 ได้สิทธิ์ไปลุยรอบแบ่งกลุ่มยูโรปาลีก งานนี้สาวกไบรตันต้องขอบคุณโรเบโต เดเซบี้กุนซือชาวอิตาเลียนที่เข้ามารับงานต่อจากเกรแฮมพอตเตอร์สำหรับสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าต้องบอกเลยว่ากลับชาติมาเกิดอีกครั้งนับตั้งแต่อูนาเอเมรี่เข้ามากุมบังเหียน โดยเขาสามารถปลุกทีมสิงห์ผงาดจากทีมในโซนท้ายตารางในช่วงต้นฤดูกาลค่อยๆไต่อันดับขึ้นมาเรื่อยๆ จนในที่สุดสามารถจบอันดับ 7 คว้าสิทธิ์ไปเล่นยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกตบท้ายด้วย 3 ทีมที่ต้องกลับไปเริ่มต้นใหม่ที่เดอะแชมเปี้ยนชิพ โดยสโมสรแรกก็คือเซาท์แฮมป์ตันที่ต้องโบกมือลาพรีเมียร์ลีกเป็นสมัยแรกนับตั้งแต่ฤดูกาล 2011 ถึง 2012 หรือเมื่อ 11 ปีที่แล้วส่วนที่ทำเอาแฟนบอลชาวไทยใจหายก็คงหนีไม่พ้นเลสเตอร์ซิตี้ที่พยายามอย่างเต็มที่ในเกมสุดท้าย แต่ไม่เพียงพอเช่นเดียวกับยุงทองลีดยูไนเต็ดเมื่อทั้งสองทีมไม่สามารถรอดพ้นชะตากรรม ต้องจับมือกันไปเริ่มต้นใหม่พร้อมกับเดอะเซนต์ในเกมแชมเปี้ยนชิพฤดูกาลหน้า และมากันที่บทสรุปพรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำฤดูกาล 2022 ถึง 2023 ทีมที่ได้แชมป์ในฤดูกาลนี้ก็คือสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ส่วนทีมที่ได้โควต้าไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็คือแมนเชสเตอร์ซิตี้อาร์เซนอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและนิวคาสเซิลส่วนทีมที่ได้โควต้าไปยูฟ่ายูโรปาลีกก็คือทีมลิเวอร์พูลและไบรตันโฮฟอัลเบียนส่วนโควต้ายูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกนั่นก็คือทีมแอสตันวิลล่าสำหรับทีมที่ตกชั้นก็คือทีมเลสเตอร์ซิตี้ลีดยูไนเต็ดและเซาท์แฮมป์ตันสำหรับทีมที่เลื่อนชั้นขึ้นมาก็คือทีมเบอร์ลี่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดและลูตันทาวน์สำหรับดาวซัลโวสูงสุดในฤดูกาลนี้คือเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ทำได้ทั้งหมด 36 ประตู ส่วนผู้เล่นที่ผ่านบอลให้เพื่อนทำประตูได้มากที่สุดหรือแอสซิสต์นั่นก็คือเควินเดบรอยของแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ทำได้ทั้งหมด 16 ครั้ง ส่วนผู้รักษาประตูที่ได้รับรางวัลถุงมือทองคำนั่นก็คือดาบิด เดเคอาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่สามารถเก็บได้ทั้งหมด 17 คลีนชีตส่วนนักเตะยอดเยี่ยมประจำฤดูกาลก็คือเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์จากแมนเชสเตอร์ซิตี้ส่วนนักเตะดาวรุ่งยอดเยี่ยมประจำฤดูกาลก็คือเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์จากแมนซิตี้เช่นกัน และมากันที่นักเตะยอดเยี่ยมประจำฤดูกาลของสมาคมผู้สื่อข่าวฟุตบอลอังกฤษ ไม่ใช่ใครที่ไหนเขาคือเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์จากแมนเชสเตอร์ซิตี้เจ้าของแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลนี้ และนี่ก็คือบทสรุปพรีเมียร์ลีกประจำฤดูกาล 2022-2023 ที่จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มากันที่ประเด็นข่าวต่อมา สื่อดังตีข่าวเป๊ป กัวร์ดิโอลาผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้เล็งโรเบโต เดเซบี้เป็นตัวแทนในการคุมทีมรุ่นต่อไปเดอะแอตแลนติกสื่อชื่อดังจากอังกฤษโดยมีแซมลีผู้เชี่ยวชาญด้านข่าวแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ออกมาพูดถึงอนาคตของเป๊ป กัวร์ดิโอลาผู้จัดการทีมชาวสเปนว่าเขาจะมีส่วนในการคัดเลือกกุนซือคนใหม่ในอนาคตและโรเบโต เดเซบี้ผู้จัดการทีมไบรตันก็อาจเป็นชื่อที่เขาแนะนำในอนาคตโดยกัวร์ดิโอลาเพิ่งยืนยันไปว่าเขาจะคุมทัพเรือใบสีฟ้าต่อไปในฤดูกาลหน้าอย่างแน่นอนไม่ว่าผลในนัดชิงชนะเลิศของ FA คัพและแชมเปี้ยนลีกจะเป็นอย่างไรโดยตัวเขานั้นยังออกปากชมเดเซบี้ว่าเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์และการจัดการทีมที่น่าทึ่งขณะที่เดเซบี้ก็ยอมรับว่าเป๊ปคือไอดอลของเขาในเส้นทางอาชีพโค้ชเช่นกัน อย่างไรก็ตามทางแซมลีเชื่อว่าเป๊ปจะมีส่วนในการเฟ้นหาคนที่จะมาคุมทัพเรือใบสีฟ้ารุ่นต่อไปด้วยตัวเองที่เอติฮัดสเตเดียมและโรเบโต เดเซบี้ก็อาจเป็นคนที่เขาเลือกก็เป็นได้ในอนาคตจากการที่มีการวิเคราะห์ถึงอนาคตของทีมเรือใบสีฟ้า ทางแซมลีได้กล่าวว่า คุณคงจินตนาการได้เลยว่าเมื่อเป๊ปจะลาจากแมนซิตี้เขาจะมีส่วนในกระบวนการมากถึงขนาดที่เขาจะบอกกับสโมสรได้ว่า ผมคิดว่ากุนซือคนนี้ทำหน้าที่แทนได้ เขาเคยพูดในการแถลงข่าวว่าเขาโทรหาคนที่อิตาลีเพื่อถามเรื่องอินเตอร์เขาพูดเสมอว่าหากจะเซ็นนักเตะจากฮอลแลนด์เขาก็จะโทรหาโรนัลด์คูมันหรือใครก็ตาม ฉะนั้นหากซิตี้ต้องการกุนซือคนใหม่ในอนาคต ผมก็มั่นใจว่ากวาร์ดิโอลาจะมีส่วนในกระบวนการนั้นด้วย ส่วนเหตุผลเดียวที่เขาจะไม่ไปยุ่งเกี่ยวก็คือกรณีที่เขาจากไปด้วยน้ำตาหลังจากเกมที่อิสตันบูลแต่อย่างที่เขาบอกมันไม่มีทางเกิดขึ้น พูดแบบรวมๆแล้ว เขาคงจะให้คำแนะนำในเรื่องนี้ และเขาก็เป็นแฟนตัวยงของเดเซบี้เขาอาจออกปากแนะนำกุนซือรายนี้ได้ง่ายๆเลยแหละแซมลีกล่าว มากันที่ประเด็นข่าวต่อมาแกเรต เซาเกตผู้จัดการทีมชาติอังกฤษกล่าวยกย่องเป๊ป กัวร์ดิโอลากุนซือของแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่พัฒนาศักยภาพของบรรดานักเตะเลือดผู้ดีที่อยู่ในทัพเรือใบสีฟ้าให้เก่งขึ้นไปอีกระดับ ไม่ว่าจะเป็นคลายวอลเกอร์ แจ็คกิลลิตและจอห์นสโตนเป็นหนึ่งในแข้งหลักของแมนซิตี้ในการลุ้นสร้างประวัติศาสตร์คว้าทริปเปิลแชมป์ในฤดูกาลนี้ หลังทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษและทะลุเข้ารอบชิง FA คัพกับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกขณะเดียวกันทั้ง 3 คนยังเป็นนักเตะ key man ของทัพสิงโตคำรามด้วย โดยเซาเกตยอมรับว่าวอลเกอร์ กิลลิตและสโตนพัฒนาฝีเท้าแบบเขย่งก้าวกระโดดเมื่อได้ลงเล่นภายใต้การคุมบังเหียนของเป๊ป กัวร์ดิโอลาและถือเป็นประโยชน์กับทีมชาติอังกฤษด้วย โดยแกเรต เซาเกตได้กล่าวเอาไว้ว่ามันเป็นเรื่องที่สุดยอดมากๆสำหรับนักเตะของเราที่ทำงานร่วมกับเขา พวกเขาได้เรียนรู้แบบตัวต่อตัวและพัฒนาเรื่องแท็กติก เหนือสิ่งอื่นใดนั่นคือเรื่องสภาพจิตใจ ตามความเห็นของผม เป๊ปเป็นโค้ชที่เก่งที่สุดในโลก และผมต้องขอบคุณสำหรับสิ่งที่เขาทำมากๆ กาเรต เซาเกตกล่าว ทั้งนี้ 5 นักเตะของทัพเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่มีชื่อติดทีมชาติอังกฤษชุดล่าสุดนอกจากวอลเกอร์ สโตน กิลลิตแล้วยังมีคาวิน ฟิลลิปและฟิลโฟเดนอีกด้วย ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังการอัปเดตข่าวสารจนจบ คิดเห็นอย่างไรกับประเด็นข่าวนี้ สามารถคอมเมนต์และพูดคุยกันที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์เพื่ออัปเดตข่าวสาร และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ หากมีข้อมูลหรือเนื้อหาในส่วนใดเกิดข้อผิดพลาด ทางเรากราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ